นะโมมิพุตตเตชะสารตานตายธรรมมิกาเตชะปัสสิติปัสสิทวะนารายปารามิ สุราสีติพรหมมาจะอินท่าจะจตุโลกะคมพีรักขะกะสมุทาผู้ตุงคังข้าจะสารัภชัยยาปสีติปาวันตุเตจัยยาใจยาทออรณีทออรณีอุทาดทีอุทาทีนา ทีนาทีชัยยชัยยาคคนละตนละนิัยนิไรใสเสนนเมรุราชจะพ้นนอราทีชัยยชัยยาคมพีประสมพีนาเคนทนาขีปีสัตจะผู้ตากาลีชัยยชัยยตุน นิมิตาโรจีชัยยชัยยสิงกีสุธาธานามุคาจาชัยยชัยยวรุณนามคาสัตราชัยยชัยยจัมปาพินาคากุาคันทกชัยยชัยกัจยาพนาตุรงสุกรภู ชมสีหาพียาคาทิปะชัยยาชัยาวรุณนามุคายาตราขิตาขีตาเสนาหารีปุนสุธิโนรณี ชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยทอรานีตะเลสัตถาสุชัยยะชัยชัยทอรานีสันตินสัตถาชัยชัยมังกรารัญญ่าภาวะเกชัยชัยวรุณนายา เคชัยยาชัยารักขาเสสุรภูชาเตชาชัยยาชัยาพรหมมินทักาณาชัยยาชัยาราชาธิราชศาสชัยชัยาชัยาปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยชัยพรหมมาสุรักโคชัย